ครั้งที่แล้วนะคะ มีน้องๆคนไหนที่พลาดผมสีน้ำเงินฟ้านี้บ้างนะคะ บอกเลยว่าเขาเอากลับมาอีกแล้ว แล้วแจกเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น ใครไม่มีครั้งที่แล้วครั้งนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆน่าจะยืนอยู่จุดพี่แป้งนี่แหละค่ะ ให้น้องๆกดคำว่า ยู จี ซี ด้านซ้ายมือนะคะน้องๆจะเห็นว่าทรงผมผู้ชายเนี่ยเราจะต้องใช้ point ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน point และใช้ถ้วยทองทั้งหมด สามสิบ ถ้วยค่ะ ทรงผมผู้หญิงยังมีอยู่นะคะ และการที่น้องๆเนี่ยจะได้ถ้วยทองนั่นก็คือ น้องๆเนี่ยจะต้องลงไปเล่นข้างล่างค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าต้องเล่นยังไง หากไม่มีคนถึงเส้นชัยสักทีเนี่ยเกมมันจะไม่เริ่มใหม่นะ เดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูเมื่อต้องเล่นต้องเล่นยังไง หากมีคนนะคะเข้าเส้นชัยแล้วข้างบนจะเขียนว่า New Game Ready นะคะ แล้วเราก็มาเล่นกัน ซึ่งมันจะให้น้องๆนะคะ บวกเลขอย่างสองบวกสามเท่ากับห้า น้องๆก็วิ่งไปค่ะ ให้เป็นตัวห้านะเลขห้านะคะ น้องๆที่พื้นดูดีๆนะคะหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสอง ก็มายืนเลขสองค่ะน้องๆ แค่ให้น้องๆนะคะ วิ่งไปให้ถึงสุดนะคะ น้องๆจะได้หนึ่ง win มาพร้อมกับ point อีกสองร้อยห้าสิบ point นะคะ รีบมาทำตอนนี้ก่อนที่ของจะหมด